แนวทางปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยเมื่อหายจากโควิด ปัจจุบันการติดเชื้อโควิดยังคงแพร่ระบาดและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเชื้อโควิดสามารถแพร่ผ่านทางการหายใจ หรือการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ หรือการนำมือที่มีเชื้อสัมผัสจมูกหรือตาของตัวเองนะคะ ดังนั้นจึงต้องมีความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันตนเอง ซึ่งมีวิธีการปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ 1. การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่หายจากโควิด สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ต้องยึดหลักสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และล้างมือบ่อยๆ สามารถทำงานได้ตามปกติหากร่างกายพร้อม โดยไม่ต้องตรวจเชื้อซ้ำ และในบางรายอาจจะมีอาการเหนื่อยง่าย ไอเรื้อรัง สูญเสียการรับรสและการได้กลิ่น ซึ่งเป็นอาการของลองโควิด อาการเหล่านี้จะหายไปได้เอง แต่ต้องใช้ระยะเวลาถึงจะกลับมาเป็นปกติ แต่หากมีอาการแน่นหน้าอก หายใจลำบาก อ่อนเพลีย ให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ และสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หลังจากหายป่วย 1-3 เดือน 2. การปฏิบัติตัวสำหรับคนในครอบครัวของผู้ป่วย สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างกับคนในครอบครัว ล้างมือบ่อยๆ หมั่นทำความสะอาดบ้าน ห้องนอน และเสื้อผ้าของทุกคนอยู่เสมอนะคะ โดยการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดถู ภายในบ้านและห้องนอน การรับประทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัว ควรมีช้อนกลาง ไม่ควรใช้ช้อนส่วนตัวในการตักอาหาร ก่อนและหลังเข้าห้องน้ำต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ 3. การปฏิบัติตัวสำหรับประชาชนในชุมชน ผู้นำชุมชนหรืออสม. แจ้งลูกบ้านให้ทราบว่ามีคนหายป่วยและติดตามช่วยเหลือ ยึดหลักสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และล้างมือให้สะอาด และต้องเข้าใจให้กำลังใจไม่รังเกียจผู้ที่หายป่วย ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ